เต้นทำไม
เต้นเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวพระเอกหมอลำมาลำให้เต้นจะปากจะเฮ็ดแล้วก่อน
บ่เชื่อ
โอ้ยบ่เชื่อจังได
อันนี้เจ้าของเพลงที่ร้องเพลงอั่นมักสาวหน้ารถแห่แหม
บ่
นี่นี่แหละเจ้าของเพิ่นนี่แหละเจ้าของเพลง
เอาบ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงแล้วเต้นเด้อ
จ้า
แล้วเต้นนำเด้อ
จ้า
น้องหนุ่มนนทกรน่ะแหม
ย่านแต่บ่ใจ
ใจ
เบ้ย
เอาบ่ใจสิพา
ผู้นั้นยายเต้นนำเด้อกันเลยว่าย่านแต่บ่ใจ
เบ้ย
หมู่บ้านยายเต้นเหมือนหมู่บ่ ก็เต้นตามรถแห่ หนุ่มรถแห่กะมักสาวรถแห่
มา
มักสาวหน้ารถแห่
มักสาวหน้ารถแห่
มา
ขอเบอร์สิได้บ่งานมักหม้องนี้อะ
เธอสี่สี่
แล้วอิหยังต่อ
เธอสี่โทรมาเธอโทรห้าไม่โทรมาไม่ได้สี่นะจ๊ะเออเด้อนังเด้อ
เออ
เออเด้อ
จำเพิ่นได้พาเพิ่นร้องดู <laughs> แม่นบ่ล่ะเพลงนี้เพลงนี้เราเฮ็ดคลิปดูเดะเนาะ
จ้า
อืมเสียง
น่าจะได้เจอครับหมอลำปะทะหมอนวด ตอนนี้หมอนวดแทงเข่าไปนะครับเต็มเต็มเลยดอกนี้
<laughs>
ทางไหนครับหมอลำเจ็บบ่
ยายขำ <laughs> หมอลำเป็นไงบ้างครับ ขอเสียงหมอลำหน่อยครับ
หมอลำตอนนี้ไม่สามารถออกอาการได้นะครับตอนนี้เก็บอาการ
หมอ ยกมืออย่างเดียว หมอนวดบอกว่าสู้ตาย
อาเจ็บปัดกล้องครับตอนนี้ไม่สามารถออกอาวุธโต้ตอบหมอนวดได้
อุกหมอลำหันยกยกอันท้องขาว
<laughs> หมอลำยกธงค่ะ
หมอนวดตีเข่าเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับ ว่าหมอลำน้ำหน้าเยเกครับใส่จุกครับดอกนี้
<laughs>
โอ้ดีเจมาเองครับเจดี
ผู้พากย์นะแม่ พากย์มวยเหรอพ่อเหมือนพากย์มวยเห็นไหม หนุ่มนนทกรมานวดนะคะวันนี้ นวดผ่อนคลาย
หมอนวดเปลี่ยนท่าครับออกหมัดเพิ่มครับตอนนี้หมอลำปวดกล้องอย่างเดียวครับไม่สามารถตอบโต้อาวุธได้
เออ <laughs> เล่นไผเอา
ราคาตอนนี้ใหญ่อยู่ที่หมอนวดครับน่าจะต่อไปแล้วสามหนึ่งสี่หนึ่งครับตอนนี้ราคาไหลครับ
เบิ่งน้ำ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งน้ำหมอลำเนี่ย
ราคาไหลครับตอนนี้
หมอลำนาบี
รวด <laughs>
ตอนนี้น่าจะยกสี่เข้าไปแล้วครับใกล้หมดเวลาแล้วยกสี่ ตอนนี้ราคาไหลมันอยู่ที่หมอนวดครับ
เป็นเขา
เส้นเข่ายายบอก
พูดมา
บ่บ่ได้นวดโดน บ่บ่ได้นวดบ่ได้นวดจักเที่ยบ่มีเวลา
รู้สึกบ่เนี่ย มันไหลออกมาคน นะ
ตอนนี้กำลังจกเส้นนะคะ
เป็นข้อกระดูกสันหลัง
เส้นเข่ากระดูกสันหลังหมอนวดวิวินิจฉัยโรคแล้ว เส้นเข่ากระดูกสันหลัง หมอลำก็เลยบ่มีแรง
หมอลำยกท้องขาว
หมอยะหมอลำได้ยกธงขาว ต้องได้รับการบำบัดรักษาด้วยด่วน ถ้าเป็นโรงบาลก็ต้องแอดมิดนะคะ <laughs> ต้องสั่งแอดมิดนะคะ บรรดาเอฟซี
มันยังใครอยู่มัน
นะคะนนทกรใจเกินร้อยนะคะเตรียมตัวค่ะเยี่ยมญาติค่ะ
มันใครอยู่มันมันตัวน้อยมันเห็ดง่ายถ้ามันผู้ใหญ่ก็นี่เห็ดยาก
เตรียมตัวเยี่ยมไข้นะคะ
ตอนนี้ครับหมอลำโดนศอกเข้าไปอีกแล้วครับ เจอศอกครับหมอนวดสับศอกเข้าไปเต็มเต็มครับตอนนี้ ไม่รู้จะทนไหวหรือเปล่าครับ
ราคากันเท่าไหร่
เจอศอกพิฆาตมารเข้าไปแล้ว
ดูหน้าดูหน้าหมอลำดิ โอ้แต่ท่านี้สบาย มีแห้งอะนะสบายคือแบบหมายถึงว่ามีแห้ง เจ็บแต่มันจะหาย
ตอนนี้หมอลำรู้สึกว่าจะเก็บอาการไม่อยู่แล้วครับหน้าตาออกอาการแล้วครับเจอศอกเข้าไปเต็มเต็มหลายดอกแล้วครับ
โอ้ยอดหัวบ่ได้เจ็บท้อง ป๊าดซั่วสิจบคอร์สนี่เป็นชั่วโมงเด้อนี่นี่ แม่นบ่ยาย
โอ้ยลางคนสองชั่วโมงก็ยังผู้เป็นนักนะ
ติ
เป็นไรนะ
อืม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อันนี้ผู้น้อยนวดง่ายยืนบ่ยาย
อันนี้นวดพอดีผู้น้อย
อืม
พอดีมือ
พอดีมือ
กำแต่ก็
ตับแตกเปาะยายบอก
เอาให้หลับเลยอ่ะบ่กล้ามาอีกแล้วไม่หลับ
<laughs> ได้ยินยายบอกบ่เอาให้หลาบเลย มันจะได้บ่กล้ามาอีกเส้นมาคือเก่าเนาะหนุ่ม
กล้ามาบ่ อันนี้เต็มเต็มเลยเด้อหนักเลยนะ
โอ้ดอกนี้เจียวเข่าลอยเข้าไปเต็มเต็มครับ หมอนวดโยนเข่าลอยครับใส่หมอลำครับ
บ่มีสิทธิ์โต้ตอบอิหยังเลยหมอลำนี่บ่ออกอาวุธแหม หมอลำบ่ออกอาวุธ <laughs> โบกมืออย่างเดียว คาดว่าค่าตัววันนี้นะคะ ค่าตัวหมอนวด จะเป็นหมอเอ่อนะ ผลกี่ผลงานเพลงนะพ่อ สิลำให้ฟังสองสามผลงานเพลง เนาะยายดอน
อืม
อืมจัน <laughs> มึงบอกว่าเบิดค่าตัวลุงเน็กลงคักๆโลด <laughs> อืม เด้อผู้ใดอั่น เส้นเขาเปี้ยง ปวดเอว ปวดหลัง ปวดเมื่อยตามร่างกายเรียนเชิญเด้อค่ะยายดอนนวดแผนไทยบ้านหนองดู ตำบลหนองนางคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี บ่มีเบอร์ติดต่อติดต่อมาทางเพจพี่ติ๋มก็ได้ สิบอกทางให้ ใช่ไหมคะคุณยาย
บอกเบอร์เขาน้ำตัว
เบอร์ยายเบอร์หยัง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
เจ็ดห้าห้าเก้า
เจ็ดห้าห้าเก้า ปะเถอะเบอร์
บ้านจำปาวงเล็บหนองดู
เออ บ้านจำปาวงเล็บหนองดูนะจ๊ะ ถามเขารู้จักหมดนะจ๊ะ เข้ามาบน
คุ้มหนองดู
เออ
คุ้มหนองดู
หมอดอนมือเทวดา
เออ
มันจะขอนแก่นผลลงมา
ศอกพิฆาตมาร
อะไรลูกดูบัดนี้
เข่าลอยพระสุเมน
ดูข้างใดปะเนี่ย นั่งบ่
หันหลังเออ
เออ
เบาโตบ่
ครับ
ปวดตรงนี้บ่
สวัสดีแม่
ฮะ
ครับผม
นั่งนอนบ่เป็นทางก็ปวดแล้ว
อ่านคืออย่างอันเนี้ย
นี่ดอนออกทำการแสดง
อ่ะพ่อพ่อเดียวขวดแห้งย่าไหมนี่ลืมแล้ว
นวดอย่างเดียว ป๊าดปวดหลายๆ
ไม่ไม่ได้เรื่องไม่ได้เอาวะ
เบาเอวบ่ ฮะ
ครับผม
เอามากองไว้ทั้งเขาที่อยู่
แต่ห้ามเก็บขึ้นห้องนะจ๊ะบอกเลย
ไอโน
เออ
ผู้ละก็น่าได้มาได้มาอุดรอีกทีนึงค่อยมาเฮ็ดอีกกันปวด
ไออาหารมัน
กินข้าวก็อังย่า ซื้อเมียงปลามาฝากอังย่า มาซุ่มน้ำกัน ค่อยสิแซ่บ
ว่าไงตกเตียงแล้วแม่เอ้ย
ผู้นวดก็นวดผู้กินก็กิน นั่นล่ะ
ยืนก่อน เอ้ามันรีอยู่สิ
เสียก้อนมันมาเสียเสียเดี๋ยวก้อนมันเดี๋ยวก้อนมัน
เมียงปลาเมียงเลยสิศูนย์
ไอ้ดิมดิมม่วนบ่ น้องบรินี่นี่โอ่งมังกรล้วน
<laughs> เผ็ดอยู่เด้
พี่จุ๋มจะได้ส่งผมขึ้นน้องดีมน่ะ
เป็นนางอย่างมาสิมัดให้
<laughs>
อังย่าอังย่าเป็นหัวเอื้อย
จ้า เอางอก
ก็งอกตัวบ่ได้ย้อมไม่ย้อมให้แต่น้องบ่มีใครย้อมให้เจ้าของแม่
อย่าโกกเนาะ
เอ้าของหล่าเพิ่งเฮ็ดแหม ของเจ้าของเพิ่งเฮ็ดแหมแต่ผมอังย่ายาวไว้ไว้
ขอใส่เจ้าไหม
ฮะ
อย่าโกกเนาะผมงอก
เนาะ
จ้า
ใครเนาะหาผมขั้นดีๆว่ะเออยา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 ยนิด
เอาบักกอก
บักกอกเด้อบักกอก
เอาเด้อพี่น้องกินบักกอก
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกุ้งสดนี่บ่ กุ้งสดสดพุ่นน่ะ
เนี่ยแหละ
หืม
ลำโพงหน่อย
หืม
ลำโพงหน่อยเพื่อน
จ้าลำโพงน้อย
บอกไปเอามานี่นะพ่อ
เอาพี่นะ
ใช่ไหม
เรื่อยบอกว่าพี่
เลย
ลำโพงน้อย ลำโพงบลูทูธไหมล่ะ
จ้า
อันที่ นั่งดีมันหิวอืม
รู้อยู่รู้อยู่
หอยดีๆนะ นี่เปิดเพลงถึง
ตอนนี้กำลังขึ้นเข่าแล้วครับ หมอลำเจอหมอนวดครับหมอนวดแทงเข่าเข้าไปแล้วครับตอนนี้
Good morning
กุดเทน
สวัสดี อ่าสวัสดีไทยอังอังกฤษกับ Good morning
สวัสดี
อืม แล้วภาษาเยอรมันเร็วๆ เอฟ ซี ลืมมันแล้วภาษาแล้วหันมาตอบดีๆอังยาอังยา Good ยังกอด Good ยังกอดหัน Good morning แหม
Good morning ว่ะ
เออ Good ยังตัวเมื่อกี้นี่ออกเสียงว่าเป็น
โอ้ยอันถ้าอังกฤษมันก็ Good night ตอนนอนเนาะ
เออ
Good morning
<laughs> โอ้ยกูเลยตั้งใจฟัง Good morning ว่าซั่นบ่แม่น
Good afternoon อังกฤษ
Afternoon น่ะตอนบ่าย
Afternoon น่ะ
เออ แล้ว
ก็มออัน
ก็ไล่
morning เฮือนว่ะ
ก็ไล่ก็ไล่ไปตัวเนาะตอนเช้าก็ Good morning Good afternoon อ่ะกูเลยสับสนบัดนี้
Good morning Guten Tag ก็ morning เฮือนเด้อล่ะ
ลำเรื่องฉาก
เหรอ
จ้า
แรก
แล้วกะแล้ว
ถ้าถ้าตอนเที่ยงจะเป็น Guten Tag ตอนเที่ยง
Good โอ้ตอนเที่ยง Guten Tag
Tag
โอ้กู
T A G Tag
โอ้ Tag เออ Tag
Guten
อืม
Guten Tag ตอนเที่ยง
อืม
Guten Nacht N A C H
อืม
สวัสดีตอนเย็น
โอ้ แล้ว Good night มีบ่
No
อันเดียวกันนั้นมันก็ตอนแลงแม่นบ่
Yes sir
อืม
มีกันหนึ่ง
มี
Genau
อันเนี้ยมี
พี่จุ๋มอันภาษาอังกฤษ
ฮะ
genau เด้
Genau คือหยัง
เหมือนกัน
โอ้โอ้เหมือนกัน same same
Same same
เออ Genau
เยอรมนี genau
เออ Genau เด้อ Genau
อ๋อครับผม
อย่าว่าแก่น
Genau
บ่แม่นแก่นเน่าเดะ
แกน
Genau Genau
G R W E N
ครับแกนหนาว
N A C H Genau
ฮ้วย อะไอ้หนุ่มเราสิบ่ได้เอากระดาษมาจดพู้นบ่ยามเพิ่นสะกดเราก็ต้องจดเดะ
ย่านอยู่
<laughs>
กะกอไก่เอาไปต้มกินคอไข่เอาไปทอด
เออ
แฮ่
<laughs> กอไก่เอาไปต้มกินขอไข่เอาไปทอดขอขวดล่ะ เอาไปขาย
มันจะมี morning
คอขวดเอาไป
เอาไปขา
เอาไปขายเวลาเขามาซื้อเศษ
เออ
ไม่
ขอคนเข้านาล่ะ
คอควยเข้านา
<laughs> คอคนขึงขัง
มันจะมี good morning good afternoon good night
Yes sir Yes
แล้วก็ good หินแห่
<laughs> คุณ
รู้จักบ่ good หินแห่
รู้จักแต่ขี้หินแห่
<laughs>
ไปซีเรียสอย่างเนาะมันเท่าไว้
อืมเสียไปอีหลีติ
ไปไปน้ำกันเลย ไปมีกระโปรงให้เลือกสิมักแบบใดเอาสั้นส่ำใด
อืม อืม
ว้าย
<laughs>
สาวกระโปรงเหี้ยนน่ะเด้
ครับผม
หก
บ่ขาบ่งามบ่กล้าใส่กระโปรงเหียนเด้อ
เอออืม
โอ้ยบ่คันบ่งามอยู่ปีอังยาสิผู้ใดสิงามเนาะ
เออ
อันบ่งามดอกแต่งาม
<laughs>
ธิดาเด้เนี่ยเพิ่นเป็นมิส เอ บี เอส เด้นี่
มิส เอบี เอส น
เออการัน
งามอยู่งามตอน
ะ
ตีความงามแล้ว
แดดออก
อืมอืม
มิสเอบีเอส
สวยติ สวยติอังยา
เขาเขาบ่ได้เอิ้นอันสวยเด้
ว่าจังใด
อันแดดออกแล้ว
สวย
แปลเอา
แดดออกแล้ว
ครับผม
<laughs> ตายน้องกูเบิ่งเหงื่อเพิ่นย่างไปซื้อของซื้อโค้กน้ำแข็งหั่นกลับมาเหงื่อแตกเหงื่อแตน
เอากับบ่ถอดจักเที่ยมากหลาย
โอ้
มากนะ
คนลืม บ่ได้อ้ายคนลืม
ไปถอดเนี่ย
บ่เป็นคนผู้ให้
ไปถอดไปถอดออกเนี่ยคุ้มหูไป
ไปย่างคนได้ลูก
ถอดออกดูมันนอน
<laughs>